สวัสดีครับอยู่ผมโต้งฮา Channel นะครับวันนี้ผมจะมาทดลองน้ำโค้กพร้อมเบกกิ้งโซดาและเบนชอลจากที่เจ้าเล็กมันสงสัยมานานนะครับ เราก็ได้ตั้งกล้องไว้สองตัวนะฮะแล้วก็ ลองน้ำโค้กดูว่าแบบไหนมันจะพุ่งสูงที่สุดแต่ แบบสุดท้ายน่าจะเล่นมันกว่าเพราะว่าผมจะใช้แก๊สเข้าไปผสมกับน้ำโค้กนะฮะแล้วก็ควบมันมันจะทำการระเบิดตัวเองนะครับในชั้นบรรยากาศนั่นเองนะฮะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ นี่แล้วระหว่างนี้เจ้าเล็กได้ไปเตรียมของเสร็จแล้วนะครับผมนะกำลังกำลังตั้งกล้องอยู่ เขากำลังกดกล้องอยู่นะฮะ
เรามาอยู่
มันเรียกเราแล้วเราต้องไป
รอรอยืนอยู่ กลัวมาแดดนะ
นู่นกำลังใจเราอยู่ข้างนู่นอยู่บนกระท่อมกระท่อมนู่นนะฮะกำลังใจ
ที่รออยู่นี่
แล้วระหว่างนี้นะฮะผมจะให้เขาใส่ ไอ้นี่ไปก่อนเด้อเอาเอาเอาแบงกิ้งเอาเบนทอนก่อนก็ได้มั้งเบนทอนมันน่าจะสูงกว่าแหละแต่ไม่รู้อะไรสูงกว่านะฮะ ข้างในมันมีแก๊สอยู่แล้วบวกกับเบนทอนเนี่ย ก็ไปทำปฏิกิริยาสักนิดนึงนะฮะ
โลโลเนาะ โลโลชาเนาะ เดี๋ยวนะ
จะให้สามใส่สามลูกทีเดียวฮะ
เอาเลยนะ
ลุย สามสองหนึ่ง ว้าว
ไม่เป็นไรนี่หว่า
อันนี้ไม่ค่อยแรงนี่ว่าแต่ว่า <laughs> ดู น้ำโค้กเรา
ช่วยจมูก
หายเกือบจะหมดนะ เกือบหมดนะฮะเดี๋ยวไปลองเบกกิ้งโซดากันนะครับเดี๋ยวเอาน้ำโค้กที่เหลือนั่นน่ะ ไปเติมกลับไปเติมให้เต็มนะครับแล้วก็ ใส่เบกกิ้งโซดาเข้าไปใหม่นะครับ นี่ก็เติมเข้าไปแล้วนะฮะให้มันปริมาณเท่าเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะดูเอาเบกกิ้งโซดาเข้าไปใส่นะครับว่ามันจะสูงขนาดไหนแต่อันสุดท้ายวิธีสุดท้ายมันแน่นอน เพราะผมไปดูแล้วมันแน่นอนแต่อยากลองด้วยทำด้วยตัวเองนะครับว่ามันจะมันขนาดไหน นี่ฮะดูเจ้าเล็กกำลังกรอกอยู่ฮะ และนี่เป็น <laughs> ต่อไปเป็นเบกกิ้งโซดานะครับผมนะมันกำลังกล้องดูว่าถ่ายอยู่ป่ะ ว่ามันจะสูงขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามารอดูข้างหลังนี้นะ ผมว่าเบนทอสน่าน่าจะสูงพอสมควรแต่ไม่รู้ว่าเบกกิ้งโซดาจะสูงกว่าเบนเบนทอสเปล่าครับ สองหนึ่ง
จะพูดใส่หน้านะ
ขึ้นไหมเฮ้ยขึ้นว่ะเฮ้ยเล็กพอวะ เฮ้ยมันไปอุดเบกกิ้งอุดเบกกิ้งอุดเบกกิ้งอุด เบกกิ้งไม่สูงนะครับแต่ว่ามันน่าจะไปอุดรูอยู่เมื่อกี้นะฮะ มันก็เลยไป สรุป เมนทอเมนทอส
ไม่ทนอะไรกว่านี้เนี่ย
เออแรงกว่านิดเดียวนะฮะแต่วิธีสุดท้ายของผมนี่เป็นวิธีที่มันแน่นอนนะครับทุกคน
โยมาเนาะ
เดี๋ยวผมจะไปเล่นวิธีสุดท้ายผมให้ดูนะฮะ
โยตาเลยไหมเนาะ
ผมก็เล็ง ไว้ว่าจะเล่นนานแล้วแต่วันนี้ได้เล่นแน่นี่วันนี้มากลางป่านิดนึงนะ มากระท่อมมากระท่อม โอเคเดี๋ยวดูวิธีสุดท้ายแล้วกันนะครับผมจะให้ไอ้เจ้าเล็กจับกล้องผม เป็นน้ำเหลวๆนั้นเราจะเอาน้ำเหลวๆของเขาฮะกดแล้วน้ำเหลวๆเข้าไปใส่ชั้นชั้นบรรยากาศข้างบนนะครับทีนี้มันจะ ทำปฏิกิริยากับแก๊สของ ของอ่าน้ำโค้กนะฮะเริ่มกดกันเลย คลิปนี้นะครับไม่แนะนำให้เด็กทำคนเดียวนะครับถ้าถ้าอยากจะเล่นต้องมีผู้ใหญ่หรือว่าผู้ปกครองคอยคอยดูแลอยู่ข้างๆนะครับถึงจะเล่นได้นะครับนะนี่มันเป็นแก๊ส แก๊สตัวนี้ถ้าเกิดว่ามีไฟนะฮะมันจะ มันจะลุกไหม้ได้เลยทีเดียวนะฮะ บรรยากาศชั้นบนนะฮะสีมันจะเปลี่ยนไปนะครับจากนั้นเราค่อยคว่ำมันนะฮะ ห่างๆๆรอบนี้คือแบบ จะคว่ำแล้วจะให้มันอันนี้เองนะขึ้นเอง อ๋อสีมันเปลี่ยนเลยสีมันเปลี่ยนแยกไปเลยสีมันแยกไปเลย สีมันจะเปลี่ยนมันจะแยกไปเลยนะครับมันจะเป็นแบบใสๆเลยนะชั้นข้างบนอ่ะต้องทิ้งไว้ประมาณสองสองสองนาทีเนาะสองสามนาที โอเค เดี๋ยวผมจะหันหน้าไปทางอื่นนะครับแล้วผมจะ อย่างนี้เหรอ ผมจะหันหน้าไปทางอื่นนะครับแล้วแล้วผมจะคว่ำมันลงนะฮะทุกคน สามสองหนึ่ง หนึ่ง ไหนแล้ววะ ไปไหนวะ ฮะ โอ้โหมันแรงมากทุกคนตอนนี้คลิปนี้เด็กไม่แนะนำให้เด็กๆเล่นนะครับเราจะต้องมีผู้ปกครองผู้ใหญ่ ในการควบคุมพื้นที่นะเพราะว่า อย่างแก๊สบิวเทนเนี่ยมันอันตรายนะครับซึ่งมันสามารถจะติดไฟได้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเชื้อไฟด้านข้างนะครับมันจะ ทำให้ติดไฟได้เลยเราต้องหาพื้นที่โล่งๆนะครับดูสังเกตก่อนว่ามันไม่มีอะไรที่จะเป็นประกายไฟได้เลยฉะนั้นเราก็ต้องเลือกจุดที่ ลานกว้างที่สุดนะครับนั่นคือจุดจุดตรงนี้ที่เราเลือกขึ้นมานะครับ <coughs> ร้อยแยกชั้นบรรยากาศก่อนนะครับเพราะว่าเราได้เตรียม อย่างอย่างของเราที่เราเล่นเราได้เตรียมถังดับเพลิงไว้หมดแล้วนะครับ เราได้เตรียม safety มาอย่างดีแล้วฝึกอบรมมาแล้วนะครับเดี๋ยวถึงจะมาเล่นให้ดูนะฮะ ไม่แนะนำให้เด็กเล่นนะครับผม เนี่ย มันแยกมันแยก
Slow motion
เห็นไหมมันแยกตัวอยู่ชัดเจนเลยเห็นไหม
หน่อยหน่อยเนาะ ก็อยู่ในคอเลยแหละ
เอา เอายัง สามสองหนึ่ง ไปไหนละ หนึ่ง โอ้โห ได้ไหม ได้ไหม เป็นไงฮะการทดลองนี่กว่าจะกว่ากว่าจะได้นานไหมฮะหรือว่ากี่รอบครับกี่รอบฮะ
โอ้
หลายรอบนะครับถือว่าถือว่าถือว่าสูงทีเดียวนะครับครับดีกว่า
สองสามรอบเลยแหละ ไม่รอก็ไม่รู้ตอนรอ
อะไรนะ ไม่หรอกก็ไม่รู้
ไม่รอก็ไม่รู้
โอเค
รอตอนรอ
น่าโอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ใหม่ในอีกแสนซับนะครับผมนะวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะมีอะไรพูดไหม
ขอกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
โอเคครับผมมันพูดแค่นี้แหละ
กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม
ตอนนี้ขณะนี้เจ้าเล็กยังสงสัยนะฮะว่าแบงกิ้ง แบงกิ้งทำไมขึ้นไม่สูงนะฮะทดสอบหลายรอบแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูรอบนี้ดูมันจะสูงวะเมื่อกี้มันลงไปอุดรูนะ เดี๋ยวจะลองดูใหม่ลองดูใหม่แฟบมันจะอุดรูหรือเปล่า มันไม่สูงอะเล็ก
ใช่ไม่ได้
ไม่สูง
แค่นี้
มันจะได้แค่นี้แหละมันไม่สูงเอา
แค่นี้
แค่นี้ฮะ
จอย
เราเอาแค่นี้ <laughs> จะเอายังไง บอกบอกเลยจะเอายังไงเอาแค่นี้
จอยอย่างเด็กแค่นี้
เราได้แค่นี้ จะเอายังไงมันได้แค่นี้มันไม่เหมือนแก๊สอะ <laughs> มันปิดคลิปไปแล้วนะครับก็ถ้าชอบนะฮะก็อยากฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาทดสอบอะไรเดี๋ยวไป ไปไว้ติดตามชมกดกระดิ่งไว้ติดตามชมแล้วกันนะผมจะทดสอบไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ ช่วงนี้ว่างช่วงว่างนะครับหน้าฝนจะว่าง